สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองคำสปอตยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่สี่ แต่ก็เริ่มทรงตัวแล้วปิดตลาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ดอลลาร์ ลดลงไปเพียง สอง ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยกดดันยังมาจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าก็มีปัจจัยหนุนเมื่อคืนสหรัฐเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้ เดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี ต่ำกว่าที่คาดการว่าจะออกมา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังเร่งตัวสูงขึ้น เพราะว่าเดือนมิถุนายนแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้จำนวนผู้ขอรับการว่างงานก็ออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดการไว้ก็คือเพิ่มขึ้น สองหมื่นหนึ่งพัน รายเป็น สองแสนสี่หมื่นแปดพัน ราย สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ราย สะท้อนให้เห็นว่ามีคนตกงานมากขึ้น มาขอรับสวัสดิการว่างงานมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนุนทองคำได้ ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมค่ะ คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจสองตัว ตัวที่หนึ่งก็คือดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ เดือนกรกฎาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือน แล้วก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปีค่ะ อัตราเงินเฟ้อตัวนี้เร่งตัวสูงขึ้น เพราะว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทียบปลายเดือนแล้วก็เทียบปลายปี ถือว่าต่ำมากๆเลย ก็ตรงนี้คงอาจจะต้องติดตามนะคะ ว่าตัวเลขจะออกมาสูงกว่าหรือต่ำกว่าที่อาจคาดการไว้ ตัวที่สอง ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนธันวาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ค่ะ ฝั่งของอังกฤษจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสอง ตลาดคาดการณ์ว่าจะไม่ขยายตัวเลยนะคะ จากที่ไตรมาสหนึ่งยังมีขยายตัวบ้างเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะมีผลกับการกำหนดนโยบายการเงินของฝั่งธนาคารกลางอังกฤษค่ะ แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิค ก็คาดการณ์ว่าจะเริ่ม rebound ฟื้นตัวขึ้นนะคะ เมื่อวานเกิดสัญญาณที่เรียกว่า inverted hammer นะคะ ตรงนี้เป็นกราฟแท่งเทียนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็จริงๆถามว่าก็คงอาจจะต้องลุ้นปัจจัยพื้นฐานประกอบด้วยว่าตัวเลข พี พี ไอ ของสหรัฐอเมริกาคืนนี้จะออกมาสูงกว่าหรือต่ำกว่าที่อาจคาดการไว้นะคะ สูงกว่าก็ตลาดก็กังวลอัตราเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้น ทองก็คงอาจจะลงได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดออกมาใกล้เคียงหรือต่ำกว่า ที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ทองก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นได้นะคะ แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ แล้วก็แนวรับสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ยังคาดว่าถ้าลงมาระดับตรงนี้น่าจะเริ่ม rebound แล้วค่ะ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวาน ปรับเปลี่ยนแค่หนึ่งครั้งเอง ขายออกช่วงเย็น สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ แนวรับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นสองพัน บาท สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนท่านที่ลงทุนในฟิวเจอร์ และเปิดฝั่งขายเปิด short ไว้นะคะ แนะนำเริ่มปิดฝั่งขายได้แล้วค่ะ ส่วนทองแท่งก็แนะนำว่าเริ่มทยอยสะสมได้ที่ระดับราคาตรงนี้ค่ะ ส่วนเงินบาททิศทางยังอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานทะลุ สามสิบห้า บาทแล้ว อยู่ประมาณ สามสิบห้า บาท สาม สตางค์นะคะ แนวโน้มยังมองว่ายังอ่อนค่าลงต่อเนื่อง แนวรับ สามสิบสี่ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบห้า บาท สามสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ